ในนี้ ก็จะมี หลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ทั้งหมดเทคนิคทั้งหมดส่วนหนึ่งที่ครูจดบนกระดานเดี๋ยวครูจะสาธิตวิธีให้นะว่าครูจะจดยังไงนะ ในหน้านี้ก็จะมีไม่ต้องไปประหยัดเลยนะ นะครับหลักการคณิตศาสตร์เขียนว่าหลักการคณิตศาสตร์ก็ได้ ต้องรู้ หลักการ คณิต ที่ต้องรู้ เดี๋ยวไปจดที่หลัง
โอเคค่อยจัดทีหลังพอพอ อ้อค่ะ
นะครับที่ต้องรู้
อ้อค่ะก็จะดูแล้วตอนนี้
หนึ่ง เทคนิคที่ครูให้ไปคือ เอ่อถ้าเป็นแม่ค้า นะครับอยากรู้ว่าได้เงินเท่าไหร่เนี่ย ให้ใช้การคูณ นะครับ พูด ถึง เรื่อง แม่ค้าพ่อค้านะ นะครับแล้วก็ได้เงินเนี่ย นะครับก็นึกถึงการคูณ อาจจะมีแบบนี้ก็ได้เนี่ย ปากกาสีตรงแดงๆหรือไม่ก็ทำตำหนิหน่อย นะครับแล้วก็บอกว่าการคูณ
มีปากกาคุณ ปากกาใครอะ ปากกาเขา คุณปากกาคุณปากกาเขา
ครับลักษณะนี้นะ อาจจะเนี่ยคือความรู้อันแรกเนี่ยเออเริ่มบันทึกเลยอาจจะเป็นข้อหนึ่ง นะครับอย่างนี้นะทำให้ดูหน้าอ่านอะไรเนี่ยแล้วแต่เธอเธออาจจะใช้สีสัน ระบงระบายก็แล้วแต่ นะครับ จะตีเส้นสองเส้นจะทำอะไรก็ สุดแล้วแต่เธอ
ให้สวยงามก็แล้วแต่
นะครับจะตีเส้นจะทำกรอบครูเนี่ยศิลปะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วแต่ครู ทำไงให้มันรู้เรื่องตีเส้นสองเส้น ใส่ดอกจงดอกจันไว้ ว่ามันสำคัญนะเนี่ย เพราะนี่จะเป็นเล่มที่เราจะต้อง เปิดบ่อยๆมีอะไรอีกนะคิดถึงรวม ครับสองถ้าเจอคำว่ารวม
นี่ของใครน่ะปากกาเขา
เจอคำว่ารวม
ปากกาเขาล่ะเขียนสีแดงก็ได้ปากกาเขาอะ
นะครับ
เออเขียนไปดิ ไม่เอาเราหาย
เครื่องหมายบวกก็ถึงการบวก นักเรียนดูนะว่าครูไม่ได้เขียน พะวงถึงเส้นบรรทัดนะครูเขียนว่าตัวใหญ่ๆของครูเนี่ยเพราะนั้นเธอก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยน คำให้เหมาะสำหรับเธอเองนะ หนักกว่า มากกว่าน้อยกว่าส่วนใหญ่ จะเป็นลบ
เอ๊ะมาตังมา ไม่ไปต่อ ยาวอ่ะ
นะครับหรือ น้อยกว่า นะครับหรือมากกว่า นะครับนึกถึงส่วนใหญ่จะเป็นลบ เขียนนี้ก็ได้ว่าส่วนใหญ่ อันนี้คร่าวๆนะ นะครับเครื่องหมายลบ และแต่ต้องคิด เครื่องหมายลบ ทั้งนี้วงเล็บ ต้อง ต้องต้องคิด เพราะบางครั้งจะเป็นบวกก็ได้แต่ต้องคิด นะครับ อันนี้ อันนี้เป็นคร่าวๆนะมันไม่ใช่หลักการที่ทุกคนยอมรับในทางคณิตศาสตร์แต่มันเป็นหลักการจำของเราเองเราอาจจะใช้คำพูดของเราเนี่ย
ขอปากกา
ใส่เข้าไป
โอ้โหมันก็ใช้
เฉพาะตัวบนบวกลบเศษส่วนทำเฉพาะตัวบนเท่านั้นนะครับดูนะข้อสี่นะครูเขียนมาแล้วนะครับ
หน้าพอครับ
เธอใช้ปากกากันได้ยังได้ยังเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วไง บวกลบ เศษส่วน
โอเค
บวกกันเฉพาะตัวบนเท่านั้นเขียนตรงแดงๆนะ บวกลบ กัน เฉพาะ ตัว บนเท่านั้น เห็นไหมครับ นี่ไงเทคนิคเพียบสอนหมดแล้ว ต่างกันลบ นะครับ หนักกว่าน้อยกว่าคำว่าต่างกันก็ได้เพิ่มคำว่าต่างกัน
วาง
เดี๋ยวครูจะถ่ายให้เธอลอกเอง
ครับ
ทั้งหมดพวกนี้คำพวกนี้ครับอันนี้คือถ้าเป็นสมุดของครูครูจะเขียนแบบนี้ แต่ถ้าเป็นสมุดของตัวเองเนี่ยเธออาจจะใช้คำพูดของตัวเองที่ที่เธอจำคนเดียวก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องต้องมาเหมือนครูอันนี้เป็นสมุดของครูเอง เธออาจจะแบบว่า ไอ้ครูพูดถึงว่าลบอย่างเงี้ย มันมีคำว่าต่างกัน มากกว่าน้อยกว่าเอออาจจะเขียนคำลักษณะที่ไม่เหมือนแบบนี้ก็ได้ มันจะเข้าใจไหมเนี่ยพูดอย่างเงี้ย อีพัด
ต้องรอของครูก่อนครับจะเต็ม
ข้อที่ห้าของครู ตัวอย่างการคูณ ครับนี่การคูณ เอาเลข เรียนดูครูก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
เอาดูนะ ตัวอย่างการคูณที่ครูสอนให้เธอนะที่บนกระดานที่ เฮ้ย จะต้องการเสียงดังแค่ไหน ดูตัวอย่างการคูณที่ครูสอนบนกระดานนะที่ในจอนะตรงนี้กับตรงนี้นะดูนะ ว่า เราจะมาเขียนในสมุดเก่งคณิตของเราอย่างไงเพื่อให้แบบว่าถ้าเจอโจทย์แล้วเปิดมาดูหน้านี้แล้วเราเข้าใจเลยอ่ะ จะเขียนยังไง อ่ะถ้าเป็นครูนะครูจะนำให้ว่าครูจะเขียนแบบนี้ นะครับครูจะเอาข้อหนึ่งแล้วกันข้อหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ย มาเขียน แปดสามเก้าคูณห้า แปดสามเก้าคูณห้า ครู ครูจะเขียนอย่างนี้นะครูจะขีดเลย ลูกศร ไอ้ชาร์จอะไรเราต้องการอะไรเนี่ย
ขอ
ครูจะ
ให้ดูก่อน
ให้ดูก่อนแล้วครูจะขีดตรงนี้ด้วย แล้วครูจะขีดตรงนี้ด้วย หมายถึงอะไร
หมายถึงการคูณแปด
การที่ต้องเอาเลขห้าไปคูณกับเลขเก้าเลขห้าไปคูณกับสามเลขห้าไปคูณกับแปด ถ้าเขียนแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าเออต่อไปถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้ครับเลขห้าต้องไปคูณก่อนนะครับ อ้าวแบบนี้แล้วทีนี้ มันก็จะมีบรรทัดเดียวแล้วจะมาใส่ นะครับ ขีดเส้นสองเส้นแล้วตัวเลขที่จะใส่เนี่ยใส่ตรงกันว่าจะเขียนบล็อกบล็อกไว้ก่อนก็ได้เราต้องใส่ตรงนี้นะใส่นำหน้ามานะแบบนี้นะ ดูนะ แล้วทีนี้ ครูก็จะไม่เขียนใหม่แล้วนะครูจะครูจะไปเขียน โจทย์อันเดิมนั้นเขียนใหม่ครับแปด สามเก้าคูณห้าตรงนี้ครูจะคูณแล้ว เพราะว่าถ้าเราไปเขียนตรงนี้มันจะทำให้เลอะ นะครับขั้นตอนเหมือนกับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะ
ขั้นตอนนี้เราไว้
แล้วขั้นตอนที่สองเนี่ยแบบนี้ให้ดูอย่างนี้นะ เห็นไหมครับเราดีไซน์เองเราออกแบบเองให้เลยทำยังไงให้รู้อ่ะ เราก็คูณต่อไปก็เอาห้าเก้าคูณห้าเก้า ห้าเก้าเท่าไหร่
ห้าเก้า สี่ ห้าเก้าสี่ห้า
สี่สิบห้าเห็นไหมครับดูนะครูเขียนสี่ห้าตรงนี้นะห้าเก้านี่คูณกันพัดลมนี่โอ้โห
อ๋อครับ
นี่
ไอเอาอันอันข้อที่หนึ่งต้องเขียนสี่เหลี่ยมใช่ไหมครูข้อที่สองต้องตอบใช่ไหม ก็ได้ไม่เลอะ
ก็ใช่ไม่เลอะ ครูก็เอาห้าสิบเก้าเนี่ย แล้วก็ยังไงเอาเลขห้าเก้าสี่ห้าเอาเลขห้า มาไว้ตรงนี้ อาจจะขีดเส้นตรงนี้
ก็สี่ห้า
เขียนเขียนห้าแล้วเขียนสี่ข้างบนสี่เนี่ยมาทดตรงนี้ แบบนี้ แล้วข้อต่อไปทำไง แปดสามเก้าคูณกับห้า แล้วก็ใส่ห้า ต่อไปขั้นตอนที่สามทำไง เอาห้ามาคูณกับเลขอะไร
สาม
อ่ะก็ขีดแบบนี้นี่ เห็นไหมอย่างนี้ไม่พลาดแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยห้าสามเท่าไหร่
ห้าสามสิบห้า
สิบห้าก็เป็นตรงนี้อาจจะเขียนเลขเลข
ห้า
สิบห้าบวกกับสี่เพราะว่ามีทดอยู่สี่
ก็เป็นสิบเก้าก็เป็นเก้า
ก็เป็น
สิบเก้า
ได้สิบเก้าใส่เก้า
ทดหนึ่ง
ทดทดหนึ่ง
ทดแปด
ทดหนึ่ง
ทดแปดเป็นเก้า
นะครับ อันนี้จำเองอันนี้ครูพอแล้วนะครับอันนี้ครูก็พอรู้แล้วนะครับว่าต่อไปทำไงถ้าสมมติว่าอยากจะมีอันนี้มันก็มีสามขั้นตอนแล้วเนี่ย ตามจริงเราก็จะมีแค่สามอัน แต่ ถ้าเป็นของเธออาจจะมีขั้นตอนที่สี่ด้วย เข้าใจไหมไม่เข้าใจหรอกหนูมองเหม่อแล้วอีหนูเอ้ย หนูไม่อยากเก่งนี่หว่าเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ขอดูข้อสอบก่อน
นะครับ
ค่ะ
นี่นะนี่นะ
ขออนุญาตเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
เอาไปเลย
ครูขาขอดูข้อสอบหน่อย
เอาอันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เขียนเองสมุดเก่งคณิต